ตอนนี้มาเยี่ยมคุณลุง คุณฮัลโหลตอนนี้เราอยู่บ้านไหนครับเนี่ยครับ
โนนกระถินครับ
โนนกระถิน
โนนกระถินหมู่สิบ
โนนกระถินหมู่สิบ
ครับ
โนนกระถินหมู่สิบตอนนี้เป็นบ้าน ก็ อยู่ก็บ้านทำอะไรบ้างครับพ่อ
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ ค่อยทำอะไรมากครับแต่แม่บ้านเขาก็ดูแลอยู่
อืมอันนี้มีมีไก่เนาะ
ครับ
อ่ะอันนี้ไก่อะไรครับไก่ชนเนี่ย ไก่ชนเนี่ย
ครับ
ไก่ชนเลี้ยงขายนี่ครับหรือไงหรือเลี้ยงไปขยายพันธุ์
พวกของลูกนะครับเขาก็ไล่
อ๋อ
แต่ผมก็ไม่ได้ เรียนเขานะครับ เริ่ม ว่า
พอเป็นตำรวจนี่ครับ
ครับ
บดบดเกษียณนานยังครับ
เขียนสามปีแล้วครับ
อ๋ออยู่บ้านเองไหม
ครับ
ไอ้นุ่นสูงเลยนะ
อยู่หนังสูง
อ๋อตอนตอนปลดยศอะไรครับ
ร้อยโทครับ
ร้อยโทเขาเรียกอะไรผู้กองใช่ไหม
หมวดครับ
ไอ้ผมก็ไม่ค่อยรู้ <laughs> ไม่ค่อยรู้เออไอ้ตอนแรกตองมันคิดจะ เอ่อทำคิดยังไงเอาอยากเอามาเลี้ยงวัวนมนะครับ
เห็นไปดูทางไอ้ ญาติพี่น้องของทางแฟนเขาน่ะทางไอ้กล้วยน่ะ
อ๋อไอ้กล้วยบ้านเขาเรียกอยู่บ้านไหนมนสำโรง
มันสำโรง ครับ
สำโรงก็เลยไป
เนี่ยเลยตรงทางโค้งนี้โค้งไปอำเภอขาม
ไอ้ตรงตรงตรงบ้านเกียมอะไอ้โค้งนิดนึง
ครับครับ ครับ
บ้านเกียมก่อนสำโรงอ๋อ
ใช่
แต่นี่ แต่นี่คิดยังไงถึงอยากจะมา เลี้ยงหรือยังไงเขาเขาหาตลาดได้แล้วใช่ไหมหรือยังไงครับเนี่ย
คือตลาดนี่มีรองรับอยู่ ทีนี้เขาก็อยากจะเป็นตัวของตัวเอง
อืม
<coughs> ในลักษณะว่า อยากได้เงินหมุนเขาทุกเดือนน่ะ
ของเขาของเขาเอง
ทีนี้ก็เลยทางครับที่ทางญาติพี่น้องทางนู้นก็เลยแนะนำว่าเลี้ยงวัวนมนี่ ไปเอาทุนเอาอาหารจากสหกรณ์สหกรณ์นี่เขาอยู่พิมาย
คงจะ สหกรณ์อยู่พิมาย
ครับทีนี้เสร็จแล้ว อาหารนี่มาลง เราเรารีดนมให้เขาทุกวันน่ะ
อื
ทุกเช้าจะรีดนมทุกเช้า
มทุกเช้า แสดงว่าบ้านทั้งแฟนไอ้ต๋องเนี่ย
ครับ
ก็อยู่เขาทำบ้านสำ
เอ่อญาติพี่น้องก็อยู่ทางไอ้ หนองกระทุ่ม
ตรงกระทุ่มคือบ้าน
ไอ้ไอ้หนองโบสถ์นะครับหนองโบสถ์ฝากยาคาขามแกแสงตำบลเมืองเกษตร
อยู่ อ๋อแต่
ทางนั้นเขาเลี้ยงวัวนมเยอะ
อ๋อแสดงว่าได้พันธุ์อันมาต่อต่อยอดกันนี่
ครับ
ไปฝึกวิชากันนั่น
ครับ
เอาลูกเอาลูกมาเลี้ยงตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
อันนี้ตัวเมียตัวผู้ ด้วยคือฝึกให้ให้รู้จักรักสัตว์ก่อน
อืม
ให้รู้จักดูแลการเจ็บการป่วย
อืมให้เรียนรู้เนาะว่าจะแบบไหนป้อง
ครับให้เรียนรู้ ครับ
ดูแลป้องกันให้อาหารการกิน
ด้านอาหารด้าน ครับ
อันนี้จักเดือนแล้วครับพ่อ
อันนี้ หมูตัวใหญ่เนี่ยเขาเขาสามเดือนครับ
สามเดือน
สองเดือนกว่าเขาสามเดือนแต่หมูเล็กๆนี่ ยังไม่ถึงเดือนครับ
โอ้เหรอ ตัวใหญ่แต่
ประมาณสักสองอาทิตย์นี่แหละ
เอาเนี่ยเพิ่งเอามานี่นี่
ครับเพิ่งเอามาฝึกกำลังฝึกกินนมอยู่ครับ
สองสี่ เอากินนมยา
นมผง
ยาจากแม่ก็มาให้กินนมผง
ครับ
อ๋อนมผงแล้วให้ประเภทไหนครับ
เป็น นมไอ้
นมข้นไหม
สำหรับสัตว์
ไม่ไม่ใช่ไม่นมข้นเนาะ
ครับ เป็นนมผงของของสัตว์โดยเฉพาะ
<laughs> ของโดยเฉพาะ
ทีนี้มาผสมน้ำให้เขา กิน
อืม
ใส่ถังให้เขาดูด
ครับ
ฝึกเขาดูด ครับ
แล้วก็ ที่นี่ก็มีตัวเมียมดไหมหรือมีตัวผู้ดาครับ
ตัวผู้ด้วยครับ
ตัวผู้ตัว
อย่างอย่างตัวตัวนั้นตัวผู้ตัว
ตัวขาวใหญ่นะ
ครับ
นี่ตัวไหน
สองตัวเล็กเนี่ยกับตัวเมียตัวโนนนี่กับตัวเมียตัวขาวตัวนั้นกับตัวเมียไอ้ตัวนู้นตัวผู้
ครับ ครับ ตัวยืนตัวผู้เนี่ย
ครับ
อืมแสดงว่า อ่ะตัวงามเลยตัวนี้ <laughs> ชอบ
ก็ ดูแล้ว
งามเลยตัวนี้
เขา เขาเลี้ยงเขาอ้างว่าไม่ไม่ไม่ค่อยอยากให้มันกินยาเยอะว่ากลัวพุง
งาม
ท้องมันจะโตน่ะพุงมันใหญ่
อ๋อเหรอ
มันจะเปลืองอาหารอะไรเงี้ยเนี่ยในลักษณะตอนนั้นการเขาควบคุมอยู่
อ๋อแสดงเขามีเทคนิคใช่ไหมครับ
ครับมีเทคนิคในการให้อาหาร
อืม
อย่างน้ำน้ำนี่ก็ไม่ให้กิน
อ้าว
ช่วงนี้ มันยังเด็กอยู่
ฮะ อ้าวเหรอให้กินนมอย่างเดียว
ครับกินนมผสมน้ำนี่แหละแต่ว่าให้น้ำน้ำเฉพาะผสมนมแต่จะมาตั้งให้กินนี่ไม่ได้
อ๋อน้ำเลยตัว โอเคครับอืมสัก
ตัวเล็กๆนี่ถ้ากินมาก
อืม
อย่างอย่างตัวตัวนี้ตัวขาวตัวนี้
ครับ
ผมสังเกตดู มันกินน้ำเยอะ มันเวลาเยี่ยวมันนะครับเนาะ
ครับ
มันจะสีแดง ลักษณะไตไตมีปัญหา
อืม
ก็เลยเขาให้งดน้ำ
อืมอืมเอาเป็น
น้ำมันจะจะได้จากตอนกินนมไก่กินยาสด
น้ำก็น้ำธรรมดาให้ใช้ประปามันเองหรือน้ำผสมมาเลย
ก็ น้ำน้ำทั่วไปน้ำบ้านเราธรรมดาเนี่ยครับ
น้ำอะไรก็ได้ น้ำในคลองในอะไรก็ได้
ครับ
อ่า อืมที่นี่ เราให้ออกเดินออกไปทำอะไรบ้างไหมหรือให้กินยาเอายาไหม
ให้ ให้อยู่เฉพาะในที่คอกนี้ก่อน เพราะเขายังเล็กอยู่
เราได้ให้เริ่มให้ยาเลยไหม หรือให้เฉพาะนมอย่างเดียว
ยา ให้เฉพาะนม
ทุกตัวเลย
ครับที่ยายาก็เกี่ยวเกี่ยวทิ้งไว้ให้เขากิน
อ๋อนี่ยา ยาประเภทไหนครับที่ให้
ก็ยาทั่วไป ในท้องไร่ท้องนาเราเนี่ย
ยาขนยาอะไรเนาะ
ครับครับ
อืมมันก็กินอยู่ไหมมันเริ่มหัดกินไหม
กินกินครับอย่างตัวเล็กๆนี่ก็เริ่มหัดกินแหละแต่สองสามตัวนึงเขากินเต็มที่เลย
กินเนาะ กินปกติ
ครับปกติ
อืมแสดง แล้วจะถามกัน ถ้าถ้าเราไปซื้อไปหาราคา สองเดือนเนี่ยหรือสามเดือนเขาเขาจำหน่ายตัวเท่าไหร่ครับเขาจำหน่ายไหม หรือต้องขึ้นผูกกับสหกรณ์หรือยังไงวิธีการ
ประมาณ อันอันนี้เขาจะเป็นเครือข่ายของเขาเองเขาเขาไม่ได้ส่งสหกรณ์ตัวตัวลูกมันอ่ะ
อ๋อ
แต่แต่ถ้าเป็นเครือข่ายเขานะเขาจะรวมสมาชิก แล้วได้ลูกวัวแล้วก็ส่งเข้าสหกรณ์
ครับ
แต่ของเรานี่มันไม่ส่งไม่เหมือนภาคอื่นครับ
อืมแสดงว่าเราจะไปขายนมให้ใครก็ได้ หรือเราต้อง
ไม่ไม่เขาเขาจะมีสหกรณ์เขารับอยู่แล้วนม
เขารับอยู่แล้ว
ครับเขาเป็นตัว ตัวรับแล้วก
น็มอยู่แล้ว
ตัวจำหน่ายอาหาร
จำหน่ายอาหารด้วย
ครับคือเราไปเอาอาหารเขามาขุนวัวเสร็จแล้วเรารีดนมส่งเขาทุกวันพอถึงเดือนปุ๊บเนี่ยเขาจะคิด
ค่าอาหาร
คิดค่าอาหารหักค่าอาหารออกเหลือนั่นเขาจะเอาเงินเข้าบัญชีให้เจ้าของ
อื
เจ้าของวัว
ม อาหารนี่คืออาหารข้นใช่ไหม
ครับเป็นอาหาร
พวกเหมือนกับข้าวโพดบดมันบด
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมแล้วพวกผสมแร่ธาตุใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่ว่าเราก็ต้องให้พวกยาเป็นหลักใช่ไหม
ครับที่ผมไปดูของญาติพี่น้องเขานั่น
ครับ
เขาจะมักยา
เป็นฟางไหมหรือเป็นแบบไหน
ถัง ถังถังไอ้
อ๋อมักยาเป็นถัง
ครับเป็นถัง
เรามักมันโสนไหมเอ้ยบ้านบ้านเองเขาเรียกอะไร
มันมันมันก็สน
โสนคือมันสลดไม่สีไม่เขียวเนาะก็
ครับไม่เขียวเขาจะมักไว้ จนมัน มันได้ได้ระดับหนึ่งของเขานะประมาณสักเจ็ดวันหรืออะไรนี่แหละ
ครับ
ที่เขาเอาเอาขุนทยอยขุนเป็นเป็นถัง
อืมครับ
เขาจะมีแปลงยาของเขา มีรถตัด
อ๋อ รถ
ตัดยาซับ
รถแต่ยาซับแล้วก็มาใส่ถุงมัดเขาใส่ยูเรียผสมไหมให้เกิดการหมัก
เขา
หรือไม่รู้
เขาไม่ใส่
มักอัดเฉยๆเนี่ยให้โซนๆทิ้งไว้จักวันครับ
อัดเฉยๆ ครับ ประมาณเจ็ดวันครับ
แล้วก็ให้งัวกิน
ครับ
มันดีกว่าหรือ มันเดี๋ยวจะถามไงมันดีหรือไม่ดีกว่ายายาเขียวๆเองครับที่พอได้ทำถามอ่ะ
เอ๊ะผมก็ไม่ยังไม่เข้าศึกษา ก็เขาชัดเจนนะครับหมายถึงว่าในในเรื่องระดับ
อ๋อ ครับ
คุณค่าทางอาหารเนี่ย
ครับอืม
พอเราเพิ่งเริ่มใหม่
อืม
แต่คิดว่าคงจะดี ดีกว่ายาสดเรา
อืม ใช่ใช่ยาเนเปียไหมที่เขาเรียกหรือยา
กับพวกยาเนเปียพวกยา
เนเปีย
มัน
ลูซี่ยาเลย
ลักษณะยามันคล้ายๆกับต้นอ้อยนะครับ
ครับครับ
เป็นป่องเป็นป่องต้นประมาณสัก
เป็นปองอ
โป้มือเราเนี่ย
มัน ยาเนเปียเนอะประมาณนะครับ
ครับ
อืม ทีนี้เขา ถ้าเดี๋ยวจะถามถ้าซื้อมา อันนี้เราเราไม่ได้ซื้อเนาะไปเอาไปคนญาติพี่น้องกันหรือซื้อมาขาดตัว
อันนี้ เขาก็ขายให้ครับ
อันนี้สองเดือนนะ
อย่างตัวเมียนี่ ตัวเล็กนี่พันห้า
พันห้า
ครับแต่ตัวผู้นะห้าร้อย
ตัวผู้มีจักตัวครับสอง
ตัวผู้มีอยู่สามตัว
ตัวนู่น
ครับ
หนึ่งสองแล้วก็ตัวนู่นเนี่ย
ครับ
ตัวน้อยๆนะทีนี้อันนี้อันนี้ตัวละพันห้าสามตัวไอ้เนาะ
นู่นนู่น ครับ
เขา
ตัวเมีย
ตัวเมียเออห้าตัว
คือคือลักษณะก็คงจะอยากให้ล้านมากกว่า
แต่เขาขายจริงๆอาจจะแพงกว่านี้ไหม
ก็
ไม่รู้ไม่รู้
ประมาณนี้จะอยู่ที่เห็นเขาซื้อมา สามพันห้าสี่พัน
อืม
ประมาณสามพันห้าสี่พัน
ครับ สามห้าสี่
คือตรงนี้มันจะปลอดภัยแล้วมันจะไม่กินนมแล้วไม่ต้องมากินนมคุณแต่อาหารกับยา
อ๋อ ครับนี่ประมาณสามเดือนเนาะสามสี่เดือน
ครับ สามเดือน
นะสามสี่เดือน อันนี้สองสองเดือนตัวน้อย
ครับ
ไม่ธรรมชาติ
ตัวเล็กนี่ประมาณสักสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองสามอาทิตย์นี่แหละ
เอาเอาเหรอ
ที่จับมาเนี่ย
โอเค มัน จะถามไงแล้วที่นี่ แล้วเลี้ยงกว่าจะได้ผลผลิตยังไงทับตัวผู้อะตัวผู้แล้วเลี้ยงไว้ขายเนื้อขายส่งไปทำ ขึ้นเขียงหรือว่าเราจะทำเป็นพ่อพันธุ์ในสายตาพ่อ
ส่วนใหญ่จะตัวผู้เนี่ยเขาจะเอาไป <coughs> ทำเป็น วัวเนื้อ
อืม
ขุนให้อ้วน
แสดงว่าถ้าเองเลี้ยงต่อไปสักสักกี่เดือนก็ขายได้ครับ วัวตัวผู้
ประมาณ สองปี
สองปีเอ๊ะแต่แต่วัว
ปีหกเดือนขึ้นไปแหละ
เนาะแต่วัวบามันบ้านเองก็สีแดงสีขาวก็ ปีนึงก็ขายได้แล้วเนาะ
ได้
แปดเดือนเก้าเดือนเนาะ
ครับ
อันนี้เขาเลี้ยงให้มันใหญ่ ใหญ่อึ้นทึนเนาะ
เพราะว่าวัว วัวนมนี่มันจะไม่ไม่ค่อยสางเนื้อเหมือนวัวเนื้อเนาะ
อ๋อ
ก็เหมือนกับไก่ไก่พันเนื้อไก่พันไข่นะครับ
อ๋อ
ไก่พันไข่มันจะบาง
ครับ
ไม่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 มีเนื้อมาเยอะ
ครับ
ทีนี้ตัวนี้ก็ มันเป็นการขุนอาหารอัดอาหารนี่ก็
อืม
ได้ผลเหมือนกัน
ครับ แสดงว่าเราก็ อันนี้สามตัวนี้ก็เอาไว้ เอาไว้ จำหน่ายโรงเชือดเนาะไอ้ห้าตัวนี้ก็เอาไว้
ครับ เป็นแม่พันธุ์
ถึงเวลาแม่พันธุ์เวลีดนม
ครับ
เมื่อมีลูกแล้วเออโดยส่วนใหญ่สักสักกี่เดือนเขาก็เขาผสม ใช่ลูกเนี่ย
ปีปีหกเดือนปีแปดเดือน
ปีแปดเดือน
เริ่มผสม
อันนี้ก็ประมาณสามเดือนแล้วมั้ยเลี้ยงเอะต้องเลี้ยงนานยังไง ประมาณจักเดือนทั้งหมดเลย
ได้ <coughs> สามเดือน
สามเดือน
ครับ
ผมก็ทักทายกันในเฟซ <laughs> ต้องเป็นไงผมก็เพิ่งเริ่มเริ่มครับอาจารย์พ่อ <laughs> โอเคทีนี้ก็ อีกสักประมาณปีนึงเนาะปีนึงก็น่าจะทับได้แต่นี่ทับเคยศึกษาเพราะว่าเรานำเชื่อกันไหนยังไง
ครับ
ก็หรือเขาคิดยังไง
เขาจะมีศูนย์จำหน่ายของเขา
สูงได้เขาก็มาผสมให้ไหมหรือเรื่องมาทำผสม็
ก ฝึก คืออย่างญาติของทางแฟนต๋องเขานี่เขา
ครับ
เขาทำเองได้
อืม
เขาซื้อน้ำเชื่อมามามากักตุนไว้
ครับ
คือเราเราไม่จำเป็นต้องเอาวัวพ่อพันธุ์ไว้
ครับ
คือถ้าเป็นวัวพ่อพันธุ์นี่ฟาร์มใกล้ๆตรงนั้นผมดูเพราะว่ามันมันดุมากเลย
อันนี้
มันดุ มันไล่อ่ะ
จะเจอตัวเมียมันจะ
ครับ
ทำลายเนี่ย
มันมันคล้ายๆกับมัน มันหวงตัวเมียน่ะ
อ๋อถ้าอิงเขาใกล้กันไม่ได้
ก็เวลา วัวตัวเมียเป็นสัตว์นี่มันจะควบคุมลำบาก
อืม
เล็กเล็กไอ้แป๊บเนี่ยมันก็ทุ่ง
อืม
พังเลยนะครับ
อืมคล้ายๆมันหวงตัวเมียไม่อยากให้ใครเข้าใกล้อืม
ครับ
เข้าใจเข้าใจ
แต่ส่วนใหญ่จะนิยมผสมเทียม
มากเนาะ
แล้วเกษตรกรนี่จะผสมเองเป็นหมด
อืมไปไปเรียนไปศึกษามา
ครับเขาศึกษามาแล้วเขามาผสมเอง
ไปเอ้ยน้ำเชื่อเขาไปซื้อกันไหนครับพอพอรู้ไหม
ที่ที่ศูนย์ ศูนย์ใน
พี่ไม้
พิมายครับ
สหกรณ์โคนม
พิมาย
สหกรณ์โคนมใช่ไหมใช่ไหม
ครับ พิมายของพิมาย
แถวหนองระเวียงแถว
ใช่ใช่ใช่
แถวเส้นไปทางหลังเนาะก็ไปทางจักราชไหม
เขาไป
ทาง
นิคมอ่ะ
นิคม อืมเลยเลยปราสาทหินออกไปนู่นเนาะเลยตัวออกไปไปทางหินดาน
เลยเลยวังหินไป
ระวังหินไป
เลยวังหินไปประมาณสองโลนี่แหละจะอยู่ขวามือ
อ่า อ่าที่มีโอเค
ออกจากพิมายไป มันจะเป็นศูนย์
แล้ว
ศูนย์อ่า
อืม
อะไร สหกรณ์โคนม
สหกรณ์โคนมของเขา
ครับ
ที่นี่ ถ้าผสมรู้ไหมพอเขาผสเขาซื้อน้ำเชื่อมายังไงยังไม่รู้
ก็
เป็นพันไหม
หลอดละห้าร้อย
หลอดละห้าร้อยเขารับเขารับประกันไหม
หมายถึงว่า
หมายถึงไม่ไม่ติด เชื่อฟรีหรือต้องไปซื้อมาใหม่อะไรเงี้ย
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมยังไม่ได้สัมผัสชัดเจน
ไม่ ยังศึกษาเนาะ ที่นี่ถ้าจนกว่าจะออกลูกถึงจะรีดนมได้ถูกไหม
ครับ
อ๋อพอดีเดือนสองสามอาทิตย์ก็เอาลูกแยกไป
ครับ
เพื่อให้แม่มันรีดนมเนาะตามหลักการ
ช่วงระยะ สองสามวันแรกนี่จะให้กินนม
แม่ก่อนไหม
แม่ก่อนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน
อ๋อ คุ้มกัน
ครับ หลังจากนั้นเขาก็จะรีดนมส่ง
ครับ
ครับ
รีดท่านี่ เอ่อถ้าสมมติเราเลี้ยงกันนี่แล้วรีดกันนี่เราจะเอานมยังไงส่งยังไงหรือต้องคุยกันต่อเนื่องอีก
ถ้าเรารีดนี่ปั๊บเนี่ยมันจะมีถัง
ถ้าวางแผน
นะถังถังที่รีดนมเนาะ
ทางปิดฝา ตั้งกับสีสแตนเลส
ครับเข้ามาเสร็จแล้วก็ เราจะประสานกับทาง รถขนเขาจะมีรถขน โดยเฉพาะ
เขาจะมาบ้านเองได้ไหมได้ไหม
มากับ
จากพี่จากสะ จากบ้านขาม
ครับจากบ้านขามมา
ก็จะมา
ก็จะมาเก็บของบ้านเราแล้วก็ส่งทางพิมายอะไรกัน
อ๋อ แสดงว่าบ้านขามเนี่ยเขาเลี้ยงหลายหลายเจ้าไหมพอพอพอรู้ไหม
ที่ไปสัมผัสมาในหลายเจ้า
หลายเจ้า นนสูงก็ใช่เจ้าแรกไหมเนี่ยถามจริง ผมก็ไม่รู้
มีอยู่ดอนไปกาเจ้าหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ มีตัวใหญ่ยังใหญ่ยังครับ
ตอนนั้นเขา เขาเขาเลี้ยงมาหลายปีแล้วรีดนมแล้ว
อืมแต่ง
ตอนที่ผมไปตอนนั้นเขามีอยู่ สี่แม่
สีแม่ อืมช่วงนี้ก็เป็นช่วงระยะลงทุนแม่ทำอะไรครับ เอาเอาเอายาให้งัวเนาะครับ เอ่ออืมก็อีกประมาณปีก็น่าจะได้เริ่มผลผลิต
ครับ
ช่วงนี้เราก็เสียค่าใช้จ่ายส่วนไหนบ้างครับ
ก็
ยาก็คงไม่ต้องมั้ง
จะมี
หรือฟางแห้ง
อาหารเสริม
อาหารเสริมพวกเราต้องไปซื้อไหม
ต้องไปซื้อครับเป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ด
เปะเหมือนอ่ะ
เหมือนอาหารหมูอ่ะ
เหมือนอะ เหมือนอาหารหมูที่เป็น
เป็นเม็ด
ผงๆผสมผสมหรือหรือเหมือนว่าอาหารไก่หรือแบบไหนคล้ายๆกันไหม
มันเป็นเม็ดครับแล้วแต่
บริษัทก็
มันมันก็หลายหลายยี่ห้อนะครับเนาะหลายอย่าง
อืมแต่ผสมกินด้วยแล้วกินยาเราด้วยกินยาเราเกี่ยวมาด้วยอืม
ครับ คือจะให้กินเป็นเวลาวันละสองเวลา
อาหาร
อาหาร
เม็ดอันนี้อาหารอาหารงัวเนี่ย
ครับ อาหารวัวเนี่ยให้กิน
วัวนอนอืมครับ
เมื่อ <coughs> กินกินจำนวนหนึ่งแล้วก็ปล่อยกินหญ้าตลอด
ครับ อ๋อตั้งแต่เอ้ากินยาได้เลยกินตุยตุยเลยหิว
กินเก่งมากเลยนะ
ครับกำลังวัยกำลัง
แล้วเราเป็นวัวที่ไม่ไม่เลือก ไม่เลือกยา ธรรมดายะวัวไอ้บ้านเรานี่ มันจะเลือก
เอ้าเหรอไอ้วัวพันธุ์บะมันวัวเนื้อเนี่ยเลือกนี่
ครับสังเกตดูมันจะกินยามันจะกิน
อีดออดอีดออด
ครับมันจะเลือกกินแต่ต้นอ่อนๆหรือว่ายาประเภทที่มันชอบ
อ่ะ อืม อืม
แต่นี่สังเกตดูเกี่ยวยังไงมาให้กินหมดเลยก
อืม
ินคำโตๆด้วยว่ะ
อืมสังเกตแต่เพิ่ง
เห็นแม่บ้านก็ชอบก็ว่าเออมันไม่เลือกยาดีว่ะ
ตุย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 เออ นั่นแหละเออใช่ใช่โอเคครับ กระทะกระทะกระทะ อ่าที่นี่ก็ พ่อก็วางแผนช่วยเหลือ ดูแล
ครับ
เวลาลูกหลานไม่อยู่ก็เกี่ยวเขาเอยเกี่ยวยาเกี่ยวดูแล
ครับ
แล้วมีนอกจากเอ่อ งัว นมทำอย่างอื่นบ้างไหมครับต่างเวลาโดยส่วนใหญ่ก็
ก็ อย่างแม่บ้านเนี่ยจะปลูก พวกมะเขือพวก บวบสลี
อ๋อ
ก็ สลิดผักสลิดบ้านเราสลิดตำยานนี่
อืม ครับมีมีที่ตรงนี้จักจักไร่จักงานครับ
ตรงนี้
ของเอง
เฉพาะล็อกตรงนี้ ยี่สิบกว่าไร่ครับ
หืม
ตรงนี้
ยาวไปถึงไหนครับเนี่ย
จากนี้ไปถึงห้วยทางนู่นเลยครับ ติดห้วยนู่น แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกห้าไร่กว่าแล้วจากห้วยตรงนี้ไปถึงหมู่บ้านนู่นอีก
อันนี้ของเองหมดเลยนี่
แม่ฝั่งถนนทางนู้นครับ
อ๋อฝั่งนู้นอ๋อ
ฝั่งถนนยาวไปถึงบ้าน
อ๋อ ก็ ผมว่า สถานที่ตรงนี้ มันจะอะไรมัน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 ชุ่มฉ่ำตลอดปีไหม จะว่าหน้าตาแรงมันมัน
ก็ ปีนี้ครับที่ดีมันแรงมาสองปี
ครับ
น้ำในคลองก็ไม่มีเพิ่งมามีปีนี้
อืมแล้วป้าปาถึงบ้านเองไหม
<coughs> ประปานี่ประปาน้ำดิบ ผมใช้ของบ้านเกลียม
มันเกี่ยวไม่ซะเมื่อกี้ไปแวะถ่ายรูปมา
ใช่ใช่ของซาบ้านเกลียมอันนั้นเขา
เขาดึงมาถึงเองเลยใช่ไหมอืม
ครับมาถึง
เขาไม่มีกันกรองใช้น้ำดิบ แล้ว
ประปาน้ำดิบ
เราก็อยากจะทำให้สะอาดแล้วก็มาทำเอง
ครับ
กวนสารส้มหรือจะทำต้มอะไรเราแต่เองเนาะ
ครับ
อ่า ส่วนมากแล้วก็ส่วนมากชาวบ้านเขาใช้รดน้ำต้นไม้จะหุงข้าวได้ไหมซะ
ได้ครับได้
ได้เนาะอืมโอเคครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูที่ผมช้ำไม่ไม่ไปไหม
โอเคครับวันนี้เราเรื่องคุณลุงชื่ออะไรเนาะดาบอะไรเอ้ยรอยรอยโทเลย
อ่า ร้อยตำรวจโทสรายุทธลายพิมาย
สลายุทธลายพี่ไม้ตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านกะ บ้านหนองกระถิน
นนนนกฐิน
โนนกระถินเคยมาสิบปีที่แล้วลูกศิษย์แต่นี่ก็ไม่ค่อยได้มาเพราะลูกศิษย์มากลับเรามาดูงัวครับตอนนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวพออีกสักหน่อยใกล้รีดนมหรือยังไงจะแวะมาเยี่ยมมาเยียนดูอีกครับ อันนี้ก็ขอบคุณ คุณลุงคุณพ่อนะครับมาครับสวัสดีครับ
ครับ